สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุลและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลนะครับ ใบที่หนึ่ง ที่ผ่านมาราศีตุลคุณเป็นอย่างไร สี่เหรียญ สี่เหรียญถ้าผมมองในเรื่องของการเงินคุณประหยัดอดออมมาก เก็บทุกบาททุกสตางค์ ถ้าเรามองในเรื่องของการเงินนะ กำลังเก็บเงินกำลังสร้างตัว มีความหึงหวง ความรักก็หึงหวงนั่นแหละ ถ้าเป็นเรื่องงานก็รักงานนี้มากชอบงานนี้มากกอดเก้าอี้ไว้แน่นถ้าเป็นเรื่องเงินกำลังเก็บเงินอยู่ นะ ที่ผ่านมาคุณ กำลังประหยัดอดออมเก็บเกี่ยวเก็บไว้แน่นเลย คุณกำลังจะพบเจอกับเรื่องใด มันมีเรื่องให้ใช้เงินหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือเปล่า ตอนนี้คุณกำลังพบเจอกับเรื่องที่ต้องตัดสินใจแล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ หรือคุณกำลังจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างแต่มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าเป็นความรัก คุณหวง หึงหวง แล้วคุณไม่มั่นใจว่าความรักของคุณต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องโฮไว้ก่อน ถ้าเป็นในเรื่องงานคุณกอดงานไว้แน่นเลยแต่คุณมีความรู้สึกว่างานเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงแล้วแต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณโฮไว้ก่อนความรู้สึกนี้หวาดหวั่นแต่คุณก็ยังคงดำเนิน ต่อไปอยู่ยังไม่เลิกถ้าเป็นความรักยังไม่เลิกแต่มันจะเป็นลักษณะของการเกินไม่เข้าคายไม่ออก ยังต้องประคับประคองกันไปต่อแต่ถ้าเป็นเรื่องงานคุณรู้แล้วแหละว่ามันมีสัญญาณมาไม่ค่อยดีแล้ว คุณอาจจะต้องประคับประคองงานนี้ไปก่อนนะ อย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นในเรื่องของการเงินแสดงว่าคุณต้องมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างแต่คุณกำลังประคองรายจ่ายเอาไว้ สี่เหรียญโอ้โหมันเก็บได้น้อยนิดเหลือเกิน คุณพยายามใช้จ่ายให้ประหยัดที่สุด คุณก็ประคับประคองรายจ่าย ซื้อให้น้อยลงประหยัดให้น้อยลงกินให้มันน้อยลง ใช่ป่ะ ราศีตุลเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าแนวโน้มทิศทางอนาคตเป็นยังไง สามดาบถ้าเป็นความรักคือ ไอ้สิ่งที่คุณกำลังหึงกำลังหวง สิ่งที่มันยึดถือสิ่งที่ถือว่าเป็นของฉันของรักของฉันนั้นคุณเริ่มที่จะไม่มั่นใจ แนวโน้มทิศทาง คุณอาจจะต้องสูญเสียมันไป ถ้าเป็นเรื่องงาน งานที่คุณรักงานที่คุณหวง คุณเริ่มแน่ใจแล้วว่าคุณจะต้องออกจากงาน ความรักคุณก็ต้องสูญเสีย การเงิน คุณก็ต้องจ่าย มันเป็นภาวะจำเป็นต้องจ่ายยอมจ่าย เอาแหละโอ้โหดูแล้วมันหดหู่ใจจังเลยนะ มันเป็นเรื่องนี้แหมมันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละมันจำเป็นมันมีความจำเป็นต้องทำถามว่าคุณรู้ไหมราศีตุลคุณรู้ ชาดีออดคุณกำลังประคับประคองให้สถานการณ์มันผ่านพ้นไปด้วยดี แต่มันมีเรื่องของความผิดหวังเข้ามาไงสามดาบมันดันขึ้นมาในตำแหน่งทิศทางในอนาคตเพราะฉะนั้นทำใจไว้เลยว่า มันมีเรื่องของความไม่สมหวังแน่นอน แล้วเรามาดูต่อว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ มันไม่สมหวังแต่มันก็ยังคงดำเนินการได้อยู่ ไพ่บอกว่าสามดาบมามันไม่สมหวังหรอกนะในอนาคตอะแต่คุณก็ยัง ทำแบบซ้ำๆเดิมๆได้อยู่คุณยังอยู่ ในสภาวะการแบบนั้นได้อยู่อ้าว ทำไมไพ่ ทำไมไม่แน่นอนรวนๆเลย ในเมื่อมันมีสามดาบขึ้นมา แล้วดันมาขึ้นสเต็งต่อ มันเป็นสภาวะที่มันจำใจจำยอม โอเคละลดขั้นลดตำแหน่งลดเงินเดือน แต่เราก็ยังต้องทำต่อเพราะมันไปต่อมันไม่มีทางอื่นที่จะไปไง ใช่ป่ะ ผิดหวังเพราะตำแหน่งไม่ขึ้น แต่มันก็ต้องทำงานอยู่ที่บริษัทนี้ต่อไปเพราะมันจำใจต้องทำ มันยังมีผลประโยชน์อยู่ไงยังได้เงินทุกเดือนอยู่มันก็ต้องจำใจจำยอมถึงมันจะคับอกคับใจแต่มันก็ต้อง จำใจจำยอมอ่ะพอเข้าใจไหม ถ้าเป็นความรักล่ะเขาทำให้เรารู้สึกผิดหวังแต่เราก็ยังอยากจะอยู่กับเขาต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เราผิดหวัง แล้วไพ่บอกอะไรอีก อาจจะต้องละทิ้งตรงนี้ไปนะถ้าคุณทำอะไรที่มันซ้ำๆนานๆเนี่ย คุณรู้ว่ามันไม่ได้มาครอบครองหรอกคุณรู้ว่าดูไปก็เท่านั้นแหละ ถึงเวลาหนึ่งคุณจะละทิ้ง ไม่เอาแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ได้แตกหักแต่คุณไม่เอาแล้วต่างหาก การงานไม่ใช่ว่าเขาจะไล่คุณออกจากงานเขาจะเฉดหัวคุณออกจากงานไม่ใช่แต่คุณนะละทิ้งปล่อยมือเขาไปต่างหาก ไปอย่างมีศักดิ์ศรี มันไม่ดีอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ดีก็ต้องไป โอเคไหมราศีตุลโอ้ฟังแล้วมันยังไงอะ แต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะให้ผ้าใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่ถ้าคุณวางจิตวางใจไว้ดีแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมล่ะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นคุณได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจคุณได้เรียนรู้ไงว่าไอ้ที่ผ่านมาอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถูกอะไรผิด มันคือประสบการณ์อย่างหนึ่งที่คุณต้องพบเจอนะครับกับชาวราศีตุล โอ้โห แต่นั่นแหละไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่อง ไม่ดีคุณอาจจะมองว่ามันเลวร้ายคุณอาจจะมองว่ามันไม่น่าเกิดกับฉันเลย แต่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณแกร่งขึ้น ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นหนักแน่นขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น สำหรับคนที่ดูไพ่นี้ราศีตุล เหล็กนะพูดถึงเหล็กถ้าจะมีราคามันต้องผ่านการหลอมและผ่านการตี มันจะกลายเป็นดาบที่มีคุณค่ามีราคา คุณก็เช่นกัน เส้นทางชีวิตตอนของคุณตอนนี้มันต้องผ่านความร้อนความเหนื่อยความยากลำบาก ผ่านการทุบผ่านการตีจากโชคชะตา เพื่อให้คุณจะได้เป็นดาบที่สวยงามคมกริบมีคุณค่ามีราคา แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเป็นเหล็กเลยฉันไม่อยากทุบไม่อยากตี ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมี ความเครียด ความกดดัน มีแรงอัด เพื่อว่าตัวเองนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามในอนาคตไง ผมมองเห็นราศีตุลนะตอนนี้เหมือนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บนหินอันแห้งแล้ง คุณไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่า สถานที่นี้มันจะอุดมสมบูรณ์หรือชุ่มฉ่ำแต่ด้วยว่ารากแก้วอันแข็งแกร่งที่คุณหยั่งลงไปในดิน มันจะค่อยๆเซาะหินให้พังทลาย ความแข็งแกร่งของคุณเริ่มเติบใหญ่คุณจะกลายเป็นต้นไม้ที่เกาะอยู่บนก้อนหินได้อย่างสง่างาม จบแล้วนะครับกับชาวราศีตุล เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าเข้าใจธรรมชาติเข้าใจชีวิต คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันคือความยากลำบาก มันคือบททดสอบมันคือบทเรียน มันแค่เรื่องที่ผิดหวังมันแค่เรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ มันแค่เรื่องที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการเท่านั้นเอง ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ